คลิปนะพี่นะ
ฮะ
คลิปนะพี่ดูนะ
ผมคิดอยู่
คลิปมากนะอ๋อเก็บสีมาหน่อย เก็บสีแต่ตัวนู้นไม่เก็บสี โอ้ ฮะ
แพงกว่าเยอะ
ฮะ
แพงกว่า
ตัวนี้ช่างบอกผมว่า พี่ป๋องนครสวรรค์บอกว่า ตัวนี้ผมเก็บได้ทุกคัน อะไรเสีย ไม่เอาลงให้เขาลูก ไม่เอาลงให้เขาเอาลงให้เขาหน่อย
เอาไม่รอ
ฮะ
แต่ที่นี่มันจะสูงกว่า
มีหัวแยกลายหัวแยกด้วย ตัวนู้น มา เก็บสีมาสวยอะไรกันเนี่ย แอร์เย็นไหม
ไม่ได้เปิด
เอาตัวนี้ไอ้หนูลองตัวนี้หน่อยลูก ตัวนี้หน่อย ตัวนี้ไม่ได้เก็บสีมาแต่ว่า
เหมือนกันนะนี่สวยกว่า
เป็นไงพี่
ฮะ
เป็นไงพี่
เครื่องยันมาก
ใช้เครื่องยันมากเหรอ เอาเหรอ ไหนพี่ดูตรงไหนเครื่องยันมาก
ฮะ
พี่ดูตรงไหนเครื่องยันมาก
ดูจากปั๊มหัวฉีดตรงนี้มันจะไม่เหมือน อีซูซุ
พี่
บล็อกนี่มันจะเป็นเครื่องยันมา
อ๋อยันมา
นี่ยิ่งใช่เลยนะ